เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีโครงการอสังหาดูเหมือนยอดขายดีนะ เป้าได้ แต่สุดท้าย เอ๊ะทำไมเงินสดติดขัด หรือลูกค้าไม่แฮปปี้ คือหนึ่งในคำตอบอาจจะอยู่ที่วิธีวัดผลนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ เจาะลึกกันเรื่อง KPIs กับ OKRs ว่ามันต่างกันยังไง โดยเฉพาะในธุรกิจอสังหานะครับ อิงจากบทความของคุณณรงค์วิทย์แสนทองเรื่อง KPIs ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ ถ้าพูดถึงความต่างแรกเลยนะคะ KPIs หรือ Key Performance Indicators เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะวัดความสำเร็จแยกกันไปเป็นข้อ ๆ เลย ตัวไหนถึงเป้าก็ถือว่าสำเร็จเรื่องนั้น แต่พอเป็น OKRs หรือ Objectives and Key Results มันจะมองเป็นชุดค่ะ คือมีวัตถุประสงค์ใหญ่ Objective ข้อเดียว แล้วก็มีผลลัพธ์หลักหรือ KRs หลาย ๆ ข้อตามมา ซึ่งเราต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายทั้งหมดในชุดนั้นนะคะ ถึงจะเรียกว่าบรรลุ Objective นั้นจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แสดงว่าถ้า OKRs ตั้งไว้มี KRs 5 ข้อ ทำได้ดีเยี่ยม 4 ข้อ แต่พลาดไปข้อเดียว
ใช่ค่ะ ก็ยังถือว่าวัตถุประสงค์หลักนั้นยังไม่สำเร็จ 100%ค่ะ อาจจะมีการให้เกรดความสำเร็จ แต่ถ้าตามหลักคือยังไม่เต็มร้อย
โห ฟังดูโหดกว่า KPI เยอะเลยนะเนี่ย มันท้าทายดีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นนี้มันก็ชี้ให้เห็นอีกความต่างที่สำคัญเหมือนกัน คือ OKRs เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อวัดผลลัพธ์หรือ outcome กับผลกระทบหรือ impact คือมองในภาพรวมที่กว้างกว่า ครอบคลุมหลายมิติเพื่อให้ตอบ objective นั้นๆ แต่ KPI ส่วนมากนะคะ ก็มักจะโฟกัสแค่มิติเดียวตามชื่อตัวชี้วัดเลย
พอเห็นภาพชัดขึ้นครับ อย่างในข้อมูลที่เรามีตัวอย่าง KPI ที่นิยมใช้ในธุรกิจอสังหา ก็เช่น ด้านการเงิน ก็วัดกำไรสุทธิ อาจจะตั้งเป้าสัก 500 ล้านบาทต่อปี
อือฮึ
หรือยอดขายรวมเป้า 1,200 ล้านบาทต่อปี แบบนี้
ค่ะ
ด้านลูกค้าก็วัดคะแนนความพึงพอใจ อาจจะอยากได้สัก 4.5 ขึ้นไป
ใช่ค่ะ หรือ NPS ที่วัดการบอกต่อ
ครับ NPS เป้าอาจจะ plus 40 หรือด้านกระบวนการภายใน ก็ดูว่าโครงการเสร็จตามแผนกี่เปอร์เซ็นต์ เช่น 95%ขึ้นไป
ค่ะ
ด้านคน ด้านบุคลากรก็อาจจะวัดความผูกพันของพนักงานว่าเกิน 80%ไหม
จะเห็นว่าแต่ละตัวมันวัดแยกส่วนกันไปเลยนะคะกำไรถึงเป้าก็เรื่องหนึ่ง ลูกค้าพอใจก็อีกเรื่องหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้เชื่อมกันโดยตรงในตัววัด
ใช่ครับ ทีนี้ลงมาดูตัวอย่าง OKRs กันบ้าง อย่างวัตถุประสงค์ข้อแรกที่น่าสนใจคือ ขายดี มีกำไร โอนไว ลูกค้าพึงพอใจ ซึ่งเพื่อให้บรรลุ Objective นี้ต้องทำ Key Results 5 ข้อนี้ให้ได้ทั้งหมด KR1 ยอดขายสะสมต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1,200 ล้านบาท
ค่ะ
KR2 ยอดโอนกรรมสิทธิ์ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับพันล้านบาท
อืม
KR3 กำไรขั้นต้นต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0.8% KR4 คะแนนความพึงพอใจลูกค้าหลังโอน 4.5
และข้อสุดท้าย
KR5 ค่าใช้จ่ายแก้ defect หรือพวกข้อบกพร่อง เทียบกับยอดโอนต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.5%
นี่แหละค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก คือการจะถือว่า Objective ข้อนี้สำเร็จได้ต้องทำ KRs ทั้ง 5 ข้อให้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด มันเหมือนบังคับให้เรามองเชื่อมโยงกันหมดเลย ทั้งขาย การเงินกำไร การส่งมอบคุณภาพ และก็ความรู้สึกของลูกค้า ซึ่งในธุรกิจอสังหาที่แบบว่าการประสานงานระหว่างฝ่ายขาย การเงินก่อสร้างมันสำคัญมาก การใช้ OKRs แบบนี้ก็น่าจะช่วยลดปัญหาคลาสสิกที่ว่า ขายได้แต่ส่งมอบช้า หรือต้นทุนบานปลาย เพราะทุกคนถูกบีบให้มองภาพใหญ่ภาพเดียวกัน
ครับผม ยังมีตัวอย่างอื่นอีก อย่างวัตถุประสงค์ที่ว่า บริหารเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า อันนี้ก็จะมี KRs ที่เกี่ยวกับพวกสินเชื่อ ต้นทุนการเงิน การชำระหนี้ การปิดบัญชี กระแสเงินสดรวมๆกันไป
ใช่ค่ะ ดังนั้น OKRs มันเหมือนผลักดันให้องค์กรมองภาพรวมและความเชื่อมโยงของผลลัพธ์ต่างๆ มากขึ้น แทนที่จะแบบพยายามทำ KPI ให้เขียวทีละตัวไปเรื่อยๆ
ฟังดูดีเลยครับเรื่อง OKRs แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย การวัด KPI ทีละตัวมันดูจัดการง่ายกว่าหรือเปล่าครับ โดยเฉพาะสำหรับทีมที่อาจจะยังไม่คุ้น หรือทรัพยากรจำกัด
เป็นคำถามที่ดีค่ะ แน่นอนว่าการปรับมาใช้ OKRs มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะซับซ้อนกว่าในช่วงแรก ๆ การเริ่มด้วย KPIs อาจจะง่ายกว่าในบางกรณีก็จริงค่ะ แต่ข้อดีที่ชัดเจนมาก ๆ ของ OKRs ก็คือ มันช่วยให้องค์กรมั่นใจได้มากขึ้น ว่าความสำเร็จที่เราวัดได้เนี่ย มันส่งผลกระทบเชิงบวกต่อธุรกิจในภาพรวมจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบว่ามีตัวเลขเขียวๆ บางตัวที่ดี แต่ไม่ได้ขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าเท่าที่ควร ลองนึกภาพผู้บริหารดู dashboard KPI เขียวเกือบหมดเลย แต่พอมารู้ทีหลังว่ากำไรหด เพราะต้นทุนแก้ defect บานปลายแบบนี้ค่ะ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ OKRs ที่ผูกเรื่องคุณภาพกับกำไรไว้ด้วยกัน อาจจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นตั้งแต่แรก
ชัดเจนเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ KPIs เหมือนวัดความสำเร็จเป็นจุดๆ แยกกันไป
ค่ะ
ส่วน OKRs มองเป็นภาพรวมความสำเร็จที่ต้องเกิดจากหลายผลลัพธ์ประกอบกันภายใต้วัตถุประสงค์เดียวกัน
ใช่เลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็คือการเลือกใช้ OKRs อาจจะช่วยให้องค์กรแน่ใจได้มากขึ้นค่ะว่า ความสำเร็จที่วัดผลออกมาเนี่ยมันส่งผลกระทบเชิงบวกต่อธุรกิจจริง ๆ อย่างครอบคลุมรอบด้าน มากกว่าการที่มี KPI บางตัวที่ดูดี แต่พอไปดูภาพรวมแล้ว อาจจะไม่ได้ช่วยขับเคลื่อนองค์กรเท่าที่ควรจะเป็น
น่าคิดตามเลยครับ ทิ้งท้ายไว้ให้ลองจินตนาการกันดูนะครับว่า ถ้าองค์กรของเราเนี่ยเปลี่ยนจากการไล่ตามตัวเลข KPI แต่ละตัว มาเป็นการมุ่งมั่น ระดมสมอง ทรัพยากร เพื่อทำให้ OKRs ทั้งชุดมันสำเร็จให้ได้จริง ๆ การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ แล้วก็วิธีการทำงานร่วมกันของทีมต่างๆ ในองค์กร มันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนบ้าง ก็น่าสนใจนะครับ